สวัสดีครับ วันนี้กับข้าววันนี้นะครับ ก็ย่างหนู ย่างหมูนะครับ มีทั้งหมู มีทั้งหนูนะครับ อาหารเย็นวันนี้นะครับ มีทั้งหมู มีทั้งหนูนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ มันยังไม่สุก
แซ่บอยู่ กินหนังมัน
มันยังไม่สุก เมื่อคืนนี้ย่างไส้หมู วันนี้ย่างเนื้อหมูนะครับ ย่างเนื้อหมู ลมก็แรงแรงนะครับ ลมก็แรง ลมก็แรงนะครับ เมื่อคืนว่าจะกินข้าวกับน้าแตอยู่นะ แต่พอดีน้องนักข่าวเข้ามา ก็เลยน้าแตเข้าไปกินข้าวกับน้องนักข่าวเขา
ครับผม
ตาก็เลย <coughs> กินข้าวคนเดียว เมื่อคืนกินข้าวคนเดียวนะครับ กินข้าวคนเดียว กินข้าวคนเดียว กินแล้วก็ขึ้นไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็นอน นอนยังไม่หลับก็พอดีน้าแตก็ออกมาจากในบ้านนะครับ ออกมาจากในบ้าน
ครับ ครับ ลองคิดเบิ่ง ลองคิดเบิ่ง ขอบคุณมาก
นี่ก็อยู่กันสองคนนะครับ อยู่กันสองคน อยู่กันกับน้าแตสองคน เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะนอน
ที่ทางน้ำพริกกากหมูถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
น้าแตว่าบอกว่าถึงแล้วอ่ะนะ น้าแตบอกว่าน้ำพริกกากหมูถึงแล้ว
ใส่บ็อกเซอร์นั่งใส่กันนี่บ่ไหวเว้ย ย่านหำ <laughs> หำหล่อว่ะ
ย่านหำหล่อว่าซั่น
แต่กี้มันใส่กางเกงในเด้เนาะ ซุมื้อนี้ใส่บ็อกเซอร์นะ ไปหามดส้มบ่ได้เด้นี่
นั่นแหละ
สมัยแต่ก่อนใส่กางเกงในไปหามดส้มนี่ โอ้ ยากอยู่เด้อ สิได้กัดหำกันเด้อ ยาก เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
พอบ่ถนัดใส่บ็อกเซอร์ ใส่กางเกงใน ใส่กางเกงใน
ข้อยใส่บ็อกเซอร์
สุกแล้วบ่นี่ สุกแล้วบ่
โอ้ แซ่บเด้ สุดยอดเด้อ
เนี่ย โอ้ย ยังบ่ อย่าฟ้าวไปกิน มันยังบ่ทันสุก
หนังมัน หนังมัน
หนังมันอีก หนังมันอีก ให้มันสุก ให้มันสุกก่อน เดี๋ยวย่างๆ ให้มันสุกก่อน
อร่อยดี
ให้มันสุกก่อน
เฮ้ย บรรยากาศ
ได้ยินว่าไปดักหนูปากแดงบ่
ฮะ บ่แม่น
หนูหยังกะ
ไม่ หนูทองขาวนี่ล่ะ
หนูทองขาวนี่ล่ะบ่
หนูปากแดง เออ มีเท่านี้
โอ้ย หนูทองขาว
โอ้ สกลพุ้นหนูปากแดงอะ
บ่
ไม่
อีกแล้ว ได้ยินว่าไป โอ้ย ไปดักหนูกันเด้อพ่อ ว่าซั่น ดักหนูหยังน้อวะ ดักหนูหยังน้อวะ
มันมากินห้ำเนาะ
มันมากัด มันมากัดห้ำวะ
กัดห้ำอยู่กระสอบแล้ว
มันมีหนูปากแดงแน่ หนูท้องขาว โอ้ย หนูท้องขาว
หนูท้องลาย ฮะ
หนูท้องลาย หนูท้องลายเลยก็คักอยู่เด้อ
โอ้ บรรยากาศพุ่นพี่น้องเอ้ย
เมียมือสองท้องลายนิดหน่อยว่าซั่น
<laughs>
เมียมือสองท้องลายนิดหน่อย
ก็เป็นกระแส
บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เห็นดาวเคียงเดือนนะครับ เห็นดาวเคียงเดือนนะครับ
โอ้ ดาวแล้ว สองสามดาว
เห็นดาวเคียงเดือน ฉันเตือนความจำ
แม่ไปเหมือนผู้
นั่นเด้ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับ ดาวเดือนนะครับ โอ้ย บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ เห็นดาวเคียงเดือนนะครับ
จ่าหิวแล้วบ่นี่จ้ะ ว่าจะขับรถไปนั่นอยู่
สายตาเฮาคบกันอยู่เทิงฟ้า เพิ่นว่า ผู้ใดอยากเห็นหน้าเจ้านะ ให้เบิ่งเดือนเด้อว่า
ย้อนเว้าจังซี่ ดูเขา ดูเขา อันยายสมควรจ่มให้นั่น โอ้ย อยากเอายางดีดหำจักบาทเด้วะ
มันก็เป็นภาษาเนาะ คันบ่เว้าจังซี่ จักสิเว้าจังใด ก็เว้าไปเรื่อยๆ นั่นแหละ
แรกๆ ก็เว้าผู้เดียวอยู่นี่มัน เว้าแล้วคนผู้ได้ยินนำ มันเว้าลงตัว บาดนี้ก็
เอา
ถือกัน
สมัยแต่เก่า สมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนน่ะว่า คันจะเห็นหน้าอ้าย คันจะเห็นหน้าอ้าย ให้เหลียวเบิ่งเดือนดาว เพิ่นว่าจังซี่นะ ให้เหลียวเบิ่งเดือนดาว ว่าซั่น
เออ
สายตาเฮาพบกันอยู่เทิงฟ้าว่า
เบิ่งแล้ว
เพิ่นว่าจังซี่เนาะ ก็ว่าไปตามนั่นแหละเนาะ
นี่คือกันเทศน์อยู่บ่เนี่ย
จ่างมันเตาะ จ่างหัวมันเตาะเนาะ อันคุยกันสองพ่อลูก ปิ้งหนูกับปิ้งหมูนะครับ
เออ
จักยามใดสิได้กิน เฮ็ดน้ำพริกแล้วครับ เฮ็ดแจ่วแล้ว
เดี๋ยวสิได้กิน
ถ้าเบิ่งก่อน ถ้าเบิ่งก่อน ให้มันสุกก่อน
ตอนปิ้งนี่จะได้อีกคลิปนึงนี่ ตอนกินนั้นก็จะได้อีกคลิปนึง ก็ได้สองสามคลิปแล้ว
โอ้ มื้อนี้ถ่ายคลิปเดียวมื้อนี้ โอ้ย
เป็นจังได
ไฟก็คักเลยเนาะ ลมพัดมาวื้อวื้อ
เป็นจังได ถืกกันขาดิ่งเตะ
พูดปากแตก แว่นตาเหี่ย แว่นตาเหี่ย
หาบ่เห็น มึงเบิ่งเอา
โอ้ย
บ่แม่นแว่นตาเหี่ย เลนส์มันเหี่ย
เลนส์ตาเหี่ย โอ้ย
เลนส์มันตาเหี่ย
ไปส่องกระจก ไปเบิ่งกระจกรถ อ้าว ปากก็แตก
เออ
มันเตะแฮงเลยเด้
เออ
ว้า ดีแว่นตาบ่แตก ถ้าแว่นตาแตกเนี่ยเบิ่งเอาเจ้า
ต้นนั้นมันเป็นยา มันจะยาหยัง ถ้าว่าถ้าถามไปฝน
มาคือหอมแต่วะ
ห่วย
หอมมาหินๆ นะวะ
ย่างหนูท้องขาวกับย่างหมูเนาะ
จักหอมอีหยังตัวหอมอีหยังเนาะ
นี่ก็ออกไปล่ำนั่นตัว
จักหอมอีหยังตัวหอมอีหยังเนาะ
โอ้ หาใช้หนี้ ธ.ก.ส. เลยสิซื้อสปอตไลท์
สุกพอส่ำหนึ่งก็กินได้นะมาเนาะ
โตอยู่
เดี๋ยว สุกหลายเป็นพยาธิเพิ่นว่า
เออ
สุกหาดๆ พอดีกินเพิ่นว่า
เออ
สุกหลายเป็นพยาธิ
บ่ สุกหน่อย
สุกแน่บ่สุกแน่นะ
บ่เป็นหยังเลย
บ่เป็นหยังเลย สุกแน่บ่สุกแน่บ่เป็นหยังเลย
เออ
อ๋อ
เออ
เออ เฮาก็
เขาว่าจั่งใดก็ คนอีสานอย่ากินดิบเด้อ ว่าซั่นว่า
แม่น
เจอสุกๆ ดิบ
ๆ อยากกินปลาร้าเพิ่นว่า โอ้ย
นี่ก็
คนอีสาน
อยากกิน
คนอีสานกินปลาร้า โอ้ย อายุยืนแท้เด้อ
แม่นบ่
จ้ำป่นจนถ้วยแตก จ้ำปลาแดกจนนอนวินเนาะ
อ๋อ เวลาไปเว้าขอสาวคือบ่มีผญาดากห่างหยังเลยว่ะ
โอ้ย บ่เด้อ ผญาบ่เด้อ
โอ้ย
แต่ว่าบ่ทันอยากเว้า บ่ทันอยากเว้า
ไปเจอมัดก่อนแม่นบ่
ไปเจอมัด มัดงง งง
เลยบ่
งงมัดนะครับ
งงบักต้งเลยบ่
งงเลยครับ สุกแล้ว สุกแล้วนี่ เอาไปซอยครับ
ซอยเลย
สุกแล้ว
แกงหุ่งนี่เฮา
นี่ สุกแล้วครับ สุกแล้วครับนี่ เอาไปซอยครับ โอ้ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินปิ้งหมู ปิ้งหนู ปิ้งหนูท้องขาวเด้อ
เอา บ่แม่น เลยนี่มันสุกแล้ว
โอ้ย ยังบ่สุกเด้อนี่นะ
มันมาสิบ่ทันสุก มันสุกแล้วนี่
โอ้ย มันสิทันสุกจั่งใด เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ บ่ทันแห้ง
เอาให้มันแห้งสิ
มันแม่เจ้าเห็นนี่ โอ้ย พาลูกกินดิบกินแดงว่าซั่น
เต็มบ่กินตำบักหุ่งมื้อนี้
อ้าว
ปูย่างไงๆ ยำโคกโคก
อ้าว ปูน้อยหนีบมือก็ธรรมดาล่ะ ปูน้อยหนีบมือ ปูน้อยหนีบมือ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้ย่างหนู ย่างหมู <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ